แทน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 ตัวแบ่นะพี่น้องก็คือ แบ่ที่เขาเคยซื้อให้กับเฒ่าตุ้ยตอนนั้นนะตอนนี้ก็คือเกิดลูกเป็นเชียบห้อยแล้ว สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกะมื้อนี้ เฮาก็ได้ผ่านมาที่ทางบ้านแกนคำเนาะก็เลยว่าแวะมาเยี่ยมมายามครอบครัวของเฒ่าตุ้ยมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะว่าตอนนี้นี่ครอบครัวของเพิ่นนี่เป็นแนวใดไปฮอดไสแล้วเนาะสิ่งที่เฮากำลังเฮ็ดอยู่หั่นเนาะก็ตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่เฮือนของเพิ่นแล้วก็พอดีเฮาได้ข่าวว่าแบะแบะตัวที่เฮาซื้อให้เพิ่นน่ะเกิดลูกแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ อ่าทาง เมียของเฒ่าตุ้ยก็เกิดลูกเช่นเดียวกันก็คือ เป็นข่าวดีทั้งสองข่าวเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้ก็คือเฒ่าตุ้ยก็อยู่นี่แหละอ่าสบายดีท่านผู้ชมนะ
เออสบายดี
อ่าสบายดีเป็นอะไรผู้เขาเมียเกิดลูก อ่า
มันมีเมียเป็นลูกไหม
อ่าลูกเป็นผู้หญิงผู้ชาย
อืมใช่
ผู้ชายอ่าเมียก็เกิดแล้วแบะก็เกิดแล้ว
แม่น
อ่าแบะแบะนี่เป็นเป็นตัวเนี้ยตัวแม่ตัวผู้ ตัวแบะจ้ะ
มือ
ฮะ
มือตัวผู้มือ
อันนี้ตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่
แบะเพิ่นเกิดลูกสองโตนะพี่น้องนะตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ เห็นดิ อ่า <laughs> เนาะแล้วก็นี่ท่านผู้ชม หัวสวนของเพิ่นเนาะ อ่ามาเบิ่งทั้งนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหัวเบิ่งสวนของเพิ่นนะพี่น้องเนาะ นี่ แบ่นี่เฮายังบ่ทันให้เบิ่งเท่านั้นพี่น้องเนาะมาเบิ่งสวนของเพิ่นก่อน อ่า นี่เนาะ คือตอนนี้ก็เพิ่นก็ปลูกหมดแล้วแหละนี่แต่ว่าเบี้ยมักนัดนี่เพิ่นว่ายังบ่ทันพอ เนาะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นหัวสีไข่ขึ้นละนี่ หัวสีไข่นี่ก็คือปลูกเนาะพุ่น ปลูกหลายๆนะพี่น้องถามว่ามันคืนมันใหญ่มันนี่
มุมผู้มือมา
เก็บไปขายได้เด้นี่เนาะนี่แล้วก็ท่านผู้ชม อันนี้นี่ อันนี้แม่น กก ยอดผักฝักเนาะอ่าอันนี้ก็ขึ้นละเพิ่นก็เอานี่มาปักให้มันขึ้น ก็ตอนนี้มันต้นมันต้นก็ปลูกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีหลายๆอย่าง เนาะ นี่ คือเต็มหมดแล้วแหละแต่ว่าต้นมักนัดนี่ค่อนข้างจะห่างหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะอันนี้มันกกหยัง
มันรังมืด
ฮะ
เขาว่า เขาว่ากองกูมูรังมืด
รังมืดขาบ่แม่นติ
แม่น
บ่แม่นบ่แม่น
ว่าน
วัน
อันหัวหัวสีสีเหลืองหรือว่า
มัน เออ
เฮาเฮาเอามาปลูกเฮ็ดหยังอันนี้
สีเหลืองปลูกกินเนาะ
ปลูกกิน
เออ
หัวสีเหลือง
ขมิ้น
ขมิ้น
ขมิ้น เขาว่า
แม่นบ่
แม่นแม่น
แม่นแม่น
ก็บ่แน่ใจเนาะท่านผู้ชมเนาะว่าอันนี้มันกกมันหยัง เนาะ ใบประมาณนี้แหละ บ่ดำก็บ่ฮู้เนาะหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดฮู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เนาะ
นี่ฮะ
อ่านี่อันนี้ก็คือก่อมันต้น เนาะ นี่
มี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 เฮา
มีมีมีหลายอยู่เนาะมันต้นนี่เพิ่นปลูก
มีมีลายบ่
เรียบอ่าแต่ว่า
ไม้ไผ่
อ่าแล้วก็อันนี้มันไม้ไหมเนี่ย ไม้สร้าง
อืมไม่
ไม้ฮวก
ไม่พวก
อ่าน้ำไม้ตัวนี้เพิ่นก็ปลูกพี่น้อง นี่ นี่อันนี้ก็มันต้นเนาะพี่น้องเนาะก็มีหลายหลายอัน นี่ อ่านี่นะผู้ชม อันนี้อันนี้มันอย่างทูนเนาะ
อืมแม่น
เผือกบ่แม่นเด้
กระตือ
กระตื้อบ่แม่นเผือกเด้
เออ แม่แม่
หัวมันก็กินอ่ะหัวมันอยู่ในน่ะ
กินโน
กิน
บ่กินนะตัวนี้น่ะ
กินโน
กิน
กาดมันก็กินดิ
กินโน
กาดตัวนี้น่ะกิน
กิน
เอาใส่เอาลามอ่ะ
เขาไปเอาอยู่ด้วย
แบบอันโตกาดอันนี้มันเฮาก็กินน่ะนี่อันนี้นี่
อันนี้ อันนี้นี่อันนี้กินโนนี่
กินเห็นน่าได้กิน ตำ
เออตำ
ตำกินแล้วก็ใช้ออลาม
เออ
อ่าทุนเนาะพี่น้องเนาะขนาดนั้นนะ
แต่ว่าเฮาบ่กินในอยู่บ้านเฮานะ
อ่ะ แต่หัวมันนี่ก็บ่ฮู้เนาะหลายท้องถิ่นก็อาจสิหลายต่างเนาะพี่น้องเนาะ
นี่เขา เขา ปลูกนี่
อ่า เนาะ แล้วก็ นี่แหละ อยู่เขตเขตนี่เนาะก็มีหลายอันนี่ตัวนี้มันหยังกก กกมะขุงโอ้ลมนี่
มันลมโอ้มัน
ฝ่าลมเนาะ
ฮัลโหล
นี่ อันนี้ก็เพิ่นก็ปลูก กำลังเอามาปลูกเนาะกกมะขุงนี่ อืม ก็มีหลายหลายอย่างนะพี่น้องนะนี่ตอนนี้ ขึ้นแล้วพี่น้องไก่ๆสิเป็นแล้วแหละ นี่ เนาะมักเต่านี่ เริ่มเป็นแล้วพี่น้องนี่จออยู่นี่แล้วเนาะ นะในอีกบ่โดนนี่เพิ่นก็น่าจะได้เก็บกินนะพี่น้องเนาะ อ่า นี่ จะที่กำลังขึ้นก็กำลังขึ้นนะพี่น้องเนาะ นี่
นี่เขาปลูกเลยแม่บักเพชร
ในแล้วก็อันนี้แม่นหัวสีไข่หัวสีไข่นี่สังเกตเห็นลายเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นปลูกมักเพชรพี่น้อง
นี่บักเขือก
มักเพชรแล้วก็มักเขือ
อันนี้มีมีลาย
อ่า ตึบนี่ด้วย
มื้อหน้าเฮาซื้อ
เออเออมันน่าเขาจะ
อ่า
ข้าว
นี่แล้วก็อันนี้เป็นต้นมักถั่วเนาะพี่น้องเนาะคือสำหรับเท่าตุ้ยนี่เฮายังบ่ทันได้เอาแนวพันธุ์มายังมาให้เพิ่นเถอะเนาะคือเพิ่นหาเองหมดตัวนี้น่ะ
โอ้ย
เนาะนี่อันนี้ต้นมักนัดพี่น้องโอ้โถงามแล้วพี่น้อง
หมูหมูหมูกินเฮา หมูกินเฮาปลูกอยู่นั่นน่ะ
เอาหมูเข้า
หมูเข้านี่
โอ้ รอมันดีโอ้
มันดีโอ้เฮารวมนี่
อืม
เฮา เฮาไป ตัดมื้อเฮาสิรวมตึม
อืม นี่ นั่นแล้วก็มีผักบัวอยู่นี่พี่น้อง <laughs> นี่นะ นี่ผักบัวพี่น้อง
เนี่ยเขาเขาจะเอาตัวนี้นะเขาถามเขาเขาบอก
อยากเอาตัวนี้
อืมเขาบอกซื้อไหมซื้อไหมเขาบ่มีเงินจักกีบนี่ซื้อๆนั่งเขาบ่มีเงินนี่เขาบอกซื้อซื้อซื้อ
<laughs>
วันนี้เขาเขาทำ มัน มาเดือนเขาให้
อ่าทำแม่เดือนหันแล้วก็เอาให้
อืมค่อย
มือใดจะมีเวลาว่างๆเจ้าก็เสียหญ้ามันนี่เด้อ
เขาจะ
เมื่อวันนี้มาเบิ่งตะแบะเนาะสำหรับสวนเพิ่นก็สิประมาณนี้ท่านผู้ชมนี่ต้นกล้วยนี่ก็เพิ่นก็ปลูกอยู่เล็กๆน้อยๆคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเพิ่นหาเองหมดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้อาหาเป็นเบี้ยเป็นแม่หยังมาให้เพิ่นเลยเฮามีแต่บอกเพิ่นว่าอยากให้เพิ่นเฮ็ดสวนแล้วก็เพิ่นก็จัดการหมดเนาะ ก็เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแต่ว่า ก็คือดังที่บอกไปเบี้ยนี่ก็คือเพิ่นหาเองก็อาจสิบ่เพียงพอพอปานใดเนาะ นี่แล้วก็ปลูกก็อยากหางน้อยหนึงพี่น้อง นะ โอเคนะท่านผู้ชมบัดนี้ก็เฮาสิพามาเบิ่งนี่เนาะนี่แทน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 ตัวแบ่เนาะพี่น้องก็คือ แบ่ที่เฮาเคยซื้อให้กับเฒ่าตุ้ยตอนนั้นนะตอนนี้ก็คือเกิดลูกเป็นเชียพ้อยแล้ว ประมาณเดือนนึงเนาะเฮาซื้อมาเนาะ
แม่นเดือนนี้
อ่าประมาณเดือนนึงนะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็คือเกิดลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองโตพี่น้อง โตผู้ตัวนึงตัวแม่ตัวนึงเนาะเท่าที่เฮาถามเพิ่นเนาะ ก็ แม่ก็เอาจอยลงน้อยนึงเพราะว่าเกิดลูกไหมพี่น้องได้จักมือละแบะนี่
มันเกิดมื้อนี้
ฮะ
มันเกิดมื้อนี้
แบะนี่ก็หาก็เกิดมื้อนี้
เออ
โอ้เนาะท่านผู้ชม <laughs> เฮาก็บ่ฮู้นะว่าแบะเกิดลูกแล้วก็พอดีมา แบะเกิดมื้อนี้ว่าซั่น
แม่เกิดมื้อนี้แม่น
เออแม่ห่วงลูกเนาะพี่น้องเนาะ อ่า โอ้ย เบิ่งหลายเดี๋ยวมันสิอายเนาะเนาะอันนี้ก็คือเป็น จิว่านั่นเด้อ เนาะ คือแบบมันก็เริ่มออกแม่แพร่ลูกแล้วนะท่านผู้ชม ถ้าหากว่าต่อไปมันแพร่อีกเนาะจากตอนนี้ทำอิฐมีตัวเดียวเนาะแม่เดียวแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มสามโตพี่น้องต่อไปถ้าหากมันเกิดแม่แพร่ลูกอีกก็อาจสิเพิ่มไปเพิ่มไปเพราะว่าแบ่นี่มันเกิดลูกปีหนึ่งประมาณ
เอ้ย
สองหรือสามเทื่อนี่แหละเนาะข้าพเจ้าก็บ่แน่ใจ
ไม่ ไม่ไม่สวัสดิ์กันเนี่ย
เนาะ มันบ่คืองัวคือควายมันเกิดลูกไวกว่าน้อยหนึ่งเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็น
มุมผู้ ใน คลองเขานะผู้คลองอ่ะ
ลูกของเฒ่าตุ้ยนะพี่น้องเนาะนี่
สบุยสบุยเดียว
นี่
เอ้ยปุ้ยอ่ะก็น่าตลก
อ่า เกิดนี่เกิดอยู่ไสเกิดอยู่ห้องหมอหรือว่าเกิดอยู่เฮือนเฮานี่
เกิดเกิดอยู่เฮือนนี่
เกิดอยู่เฮือนเฮานี่อ่าได้เดือนแล้วติ
ลูกก็ได้
บ่ทันได้เดือนเถอะ
บ่ได้เดือน
อืม น้อยน้อยนะท่านผู้ชมเนาะนี่
เขาว่า ไปทำเงินเขาว่าไป ใส่ยา ไปห้องหมอใส่สรุมเขาเขามันมีเงินจักกีบไป
อ่า
ไปละลาเขาว่า เตียง
เดอะมักเซ่มัก
ไป ไปเฮ็ดใบ ในบ้าน
อืม ก็แนวนั้นแหละคือแบบคันถามว่าจะไปห้องหมอนี่มันเจ้ามีปึ้มสำมะโนครัวบ่
บ่มีเขาเขาเฮ็ดมันบ่ถึกนี่
บ่มี อ่าคันเจ้าเอาปึ้มสำมะโนครัวไปหั่นเขาใช้ให้ ฟรีฟรีใช้ให้ฟรีแม่ลูกอ่อนนี่มีแต่เฮาเสียค่าธรรมเนียมให้เขา สิบพัน แล้วก็มันค่ายกค่ายามันหยังก็ฟรีหมด
เขาเขาเขาเฮ็ดมันบ่ถึกนี่เฮ็ดแม่เขามันบ่ถึกเขาทิ่มเลย
อ่า อ่า
บ่ควร เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็คือบ่มีสำมะโนครัวเนาะเจ้าเนาะ
บ่มี
อ่า
มัน ลังสร้างมันไปส่งเงิน
อืมอืมอืม
ซื้อตึม
นะท่านผู้ชมก็มื้อนี้เฮาก็ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นแล้วก็พอดีเมียของเพิ่นก็เกิดลูกมีลูกน้อยเด้อนะเฮาก็เลยสิมอบเงินให้เพิ่นจำนวนหนึ่งไว้ให้เพิ่นอ่ารักษาไว้ใช้สิ่งที่มันจำเป็นกับครอบครัวเพิ่นนั่นแหละเนาะ สำหรับเงินจำนวนนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือเป็นของทางอ้ายหัสกรเนาะเพิ่นได้ส่งมาจำนวนอยู่ หนึ่งพัน บาทเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้ทางบ่าวดำเป็นคนจัดสรรเนาะแล้วบ่าวดำก็ได้เลือกเอาที่เอามาลงที่ครอบครัวของท้าวตุ้ยเนาะ ก็ ให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะบางที่เพิ่นอยากได้เบี้ยไม้เบี้ยนั้นมาปลูกนี่ฮู้ก็เฮาก็บ่ฮู้เนาะก็สิมอบเงินจำนวนนี้แหละให้เพิ่นเนาะแล้วก็บางที่ เพิ่นอาจสิมีแนวที่ว่าอยากซื้อเป็นนมซื้อแมงมาบำรุงลูกเพิ่นเนาะเฮาก็บ่สร้างฮู้นำเพิ่นสุดแล้วแต่เพิ่นสิใช้สิ่งที่มันจำเป็นกับครอบครัวเพิ่นเนาะจำนวนอยู่ สามแสนสามพัน กีบหรือว่า หนึ่งพัน บาทเนาะพี่น้องเนาะอ่าครับ อ่าแล้วก็บัดนี้มีหยังอยากเว้ากับทางผู้ใจบุญเพิ่นก็เว้าผ่านกล่องตัวนี้แหละ อ่า
โอ้ยสบายดี
อ่าขอบอกขอบใจเพิ่นแล้วก็อวยพรเพิ่นนะ
เอาไปชวน
อวยพรให้อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงฮีน่ะ
อ่า <laughs> เนอเอาไปใส่แนวที่มันจำเป็นนะแนวใดบ่จำเป็นก็บ่ต้องใช้
เขาเขาจะไป ส่งเมียเขาอยู่ ห้องหมอ
อ่าจี้ส่งเมียไปห้องหมออืม แล้วก็เบิ่ง อยากได้มันยังมาปลูกเป็นมักถั่วมันยังเป็นสาลี่มันยังก็ซื้อเอาเอาเงินตัวนี้ไปซื้อเอา อ่า โอเคนะท่านผู้ชมโตที่เฮาได้ท้ายให้กับท่านผู้ชมเบิ่งได้กี่ก็คือเป็นความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ว่าเฮา นำความช่วยเหลือไปให้เขาเจ้าหลังจากที่ว่าเขาเจ้าได้รับความช่วยเหลือนะพี่น้องเนาะจากตอนทำอิฐที่ แทบจะบ่มีแม่นหยังเลยพี่น้องตอนนี้ก็คือเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเนาะอ่าป่าข้างๆเฮือนเพิ่นหั่นเฮาก็ได้แนะนำให้เพิ่นว่าเออปลูกผักปลูกแม่หยังปลูกแม่หยังใช้เนาะเพื่อที่ว่าในอนาคตมันจะสามารถเลี้ยงครอบครัวเพิ่นได้ตอนนี้ก็คือเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็คือเป็นพืชพันธุ์ต่างๆเนาะมักนัดก็เริ่มยืนต้นเริ่มคืนแล้วแล้วก็เป็นหัวสีไข่ก็เริ่มตั้งต้นเริ่มคืนแล้วแล้วก็บัดนี้เป็นเครือมักเต่ามักแตงที่เพิ่นนำมาปลูกเนาะก็เริ่มออกดอกออกหมากในอีกบ่ดนนี่เพิ่นก็น่าจะสามารถเก็บไปเลี้ยงครอบครัวเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะก็อาจสิบ่จำเป็นต้องกินเนาะทุกคาบคือจังแต่ก่อนแล้วก็อีกตัวนึงเนาะก็คือสัตว์เลี้ยงของเพิ่นพี่น้องสัตว์เลี้ยงจากตอนทำอิฐที่ว่าเพิ่นบ่มีแม่นแต่โตเดียวแล้วก็พอดีมีผู้ใจบุญเนาะเพิ่นยื่นมือเข้ามาซอยซื้อสัตว์ให้เพิ่นตัวนึงเนาะตัวแบะแล้วก็ข้าพเจ้าก็ไปซอกไปเลือกแล้วก็เอาแบะแม่ม่านตัวนั้นมาให้เพิ่นถึงราคามันสิสูงแหน่น้อยนึงเฮาก็อ่าลงเงินตัวนั้นซื้อไปเนาะตอนนี้ก็คือเกิดแล้วพี่น้องจากตัวนึงที่เฮาซื้อในมื้อนั้นตอนนี้มันเพิ่มขึ้นเป็นสามตัวแล้วพี่น้องเนาะก็คือตัวนี้แหละเนาะก็คือเป็นเหตุผลหลักๆที่ข้าพเจ้าอยากจะช่วยเหลือโดยการส่งเสริมให้เขาเจ้ามีอาชีพที่มันจะสามารถเลี้ยงเขาเจ้าไปได้ตลอดในอนาคตเนาะเฮาก็บ่สามารถเว้าได้เพิ่นอาจจะบ่จำเป็นต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากไผอีกก็เป็นได้เนาะถ้าหากว่าสัตว์เลี้ยงของเพิ่นเกิดแม่แพร่ลูกหลายแล้วก็หัวส่วนของเพิ่นมีพืชมีพันธุ์ทุกสิ่งทุกอย่างครบถ้วนเนาะพี่น้องเนาะคือจังสัตว์เลี้ยงเนาะตอนนี้มีอยู่สามโตในอีกหกเดือนหรือว่าแปดเดือนหรือว่าหนึ่งปีข้างหน้ามันอาจจะขยายเพิ่มเป็นแปดโตสิบโตหรือว่ายี่สิบโตเนาะตอนนั้นเฮากับบ่สามารถเว้าได้กะรอติดตามรอชมนำกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่าอ่ามันสิเป็นแนวใดต่อไปข้าพเจ้าก็สิพยายามอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆต่อไปเนาะสำหรับครอบครัวที่ว่ามีเงื่อนไขคือจังครอบครัวของนางยัดแล้วก็ครอบครัวของท้าวตุ้ยเนาะก็คือเป็นสองครอบครัวที่ว่าเฮาเริ่มลงแบบนี้เนาะก็เริ่มเห็นผลแล้วพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้สิว่าได้เนาะพี่น้องเนาะคือแบบข้าพเจ้าก็ดีใจเนาะที่ว่าได้เห็นแบบนี้นะถึงมันจะยังบ่เป็นรูปเป็นร่างพอเท่าใดแต่มันก็เริ่มดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำทางผู้ใจบุญหลายๆทุกๆท่านแล้วเนาะที่ช่วยกันสนับสนุนข้าพเจ้ามาตลอดช่วยกันส่งเสริมข้าพเจ้ามาตลอดในการร่วมช่วยเหลือผู้ทุกข์ผู้ยาก ทุกๆกรณีที่ว่าบ่าวดำได้ไปช่วยเหลือเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจขอให้ทุกๆท่านเนาะอยู่ดีมีแฮงประสบผลสำเร็จในทุกหน้าที่เวียกงานบ่ว่าสิเฮ็ดสิ่งใดก็ทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกประการเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั่นก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี